สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสด การแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีก โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับระหว่างสโมสรมหาสารคาม SBT เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรสุรินทร์ของชีมูลครับ ก็ต้อนรับแฟนบอลในการถ่ายทอดสดด้วยครับผ่านทาง แฟนเพจมหาสารคาม SBT FC ครับ เปลี่ยนแกนมาซ้ายสุดบ้างให้กับชัยวัฒน์ปิดตานัง ชัยวัฒน์ลากจี้ไปแล้วโยกหลบแล้วลองใส่ขวาแม่มองอย่างสองนักเตะจากอำเภอยางศรีสุราษฎร์เจอกันแหละครับชัยวัฒน์ปิดตานังกับภูรินทร์สารวัตรเอาตักมาจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับเลนโดอาซัมเซาแปสวนตัวแม่แต่ว่าเป็น super save ของจตุรงค์สิงห์จานุสงฆ์ครับแม่ เตะมุมครับ โอ้จังหวะ ตักด้วยซ้ายของเจ้าเจ๋งวานิชใจแสนครับหลบมาจังหวะนี้แล้ว ก็พยายามเล็งที่เสาแรกแล้วครับ โค้ชบูจักรราชโทนงสานี่แม่ดูจังหวะนี้ครับเป็นฟรีคิก เลนโดอาซับเซาเปิดมาแม่มงข้ามคานไปครับเอฟซอนปาติซิโอ เทค2ผู้สิทธิ์ครับเปิดเตะมุมมาชยางกุลมงกระดอนพื้นเข้าซองของสอนนารายครับจะออกบอลเร็ว ออกบอลมาทางขวาดูภาพช้าก่อนครับมงกระดอนพื้นนี่ครับตะปบไว้ได้จัดกำแพงครับทีมเยือนให้สาพงไปป้องกันลูกเลียดด้วยนะครับ เอฟซอนตักย้อยๆมา นี่ครับเน้นทิศทางไม่เอาแรงมากครับแต่ว่าบอลมันฮุบลงไม่ทันครับ โอ้มองจากมุมนี้นี่ ตักทะแยงมาแล้วจตุรงค์มงยังไม่พ้นอันตรายอาซัมเซากระดกมาจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ประตูขึ้นนำเหมือนกันครับมหาสารคาม SBT นะบอลตกว่าเฉียวบริเวณโคนเสาครับ นี่ครับ ถ้าโดนเสาเหลี่ยมในก็น่าจะไม่เหลือครับ วานิชจ่ายมาผู้ตัดสินปล่อยต่อครับเป็นอาร์ตซัมเซา แม่เป็น super save ของจตุรงค์ครับแล้วยังไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้โอ้โห และหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ มหาสารคาม SBT FC กับสุรินทร์โขงชีมูล FC ยังเสมอกันอยู่0-0เดี๋ยวเรา ภูสิทธิ์ครับเปิดเตะมุมมาแล้วลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับเป็นนันทชัยทำประตูให้สุรินทร์โขงชีมูลออกนำในนาทีที่51ครับ โขกหนึ่งๆนะครับเต็มศีรษะไปเลยครับ จากการเปิดของภูสิทธิ์ครับแล้ว โอ้ไม่ต้องเทคเลยครับ เดินมาวิ่งมาหม่งตั้งศีรษะรอเลยครับออกน้ำก่อนแล้วครับดูแล้วน่าจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับปูม่วงมหาการ ฟรีคิกเข้าไปครับ แม่จังหวะนี้บอลแถว2แล้วลูกนี้โอ้โห พิทักษ์ชัยลิ้มรักษาครับจะเตะมุมเข้าไป เสา2พุ่งมามงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงครับอดุลลิขิตแสงแดง ให้มาที่ทันพิสิทธิ์ ตักมาให้กับธีรพักษ์คัดแบ็กกลับมาวานิชใส่ขวาข้ามคานโอ้โห นะครับ10 นาทีสุดท้ายครับเป็น ดูจังหวะนี้ก่อนอาซัมเซาแต่เป็น super save ของจตุรงค์สิงห์จานุสงฆ์ครับโอ้โห นี่เป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับสำหรับ มหาสารคาม SBT ครับจังหวะดึงด้วยซ้ายเข้าขวาแล้วโอ้โห บอลมันก็ ถ้าสูงกว่านี้หน่อยก็น่าดูจังหวะนี้อาซัมเซา มาแล้วลุกขึ้นมาเล่นต่อ เรียบร้อย ไล่ตีเสมอ1-1จากเลอันโดอาซัมเซาครับ แต่ตรงนั้นมีแต่ผู้เล่นของสุรินทร์โขงชีมูลครับ ชัยพลครับเอาบอลออกไปด้านข้าง ดาว่าลองยิงเองโอ้โหแม่ทำไปเล่นไป โอ้ดาว่าเชริงครับยิงด้วยขวานอกกรอบเขตโทษหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ พักติดชยางกูล จ่ายตามช่องมาบอล มันโค้งเข้ามาในสนามครับได้มา ทางนฤเปศเปิดมาแล้วเรียบร้อยไหมอีกทีหนึ่งไม่เข้าครับโอ้โห เพลสุดท้ายในเกมนี้แหละครับ นี่ครับดูภาพช้าโอ้โห ดูลิขิตเปิดเตะมุมมายังชกไปได้ครับจตุรงค์ บอล2ยังไม่ขาดแล้วเรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับ ผลปรากฏว่าสโมสรมหาสารคาม SBTFC เสมอกับสโมสรสุรินทร์โขงชีมูลไปด้วยสกอร์1-1ครับแต้มนี้ส่งผลให้สุรินทร์โขงชีมูลรอดพ้นจากการตกชั้นครับ